นี่เลยคุณผู้ชมพัชชาสวัสดีค่ะ เอาวันนี้รอบตัดสินแล้วมีใครอยู่ในดวงใจไหม
ก็มีหลายคนเลยค่ะ แต่ว่าขออุบไว้ก่อนรู้สึกว่าถ้าพูดไปเนี่ยกลัวแฟนคลับจะทุบ
อืม
<laughs> ก็เดี๋ยวมารอติดตามนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยจะทำผลงานออกมาได้ดีแค่ไหนและที่สำคัญค่ะ
เออ ค่ะ
ปีนี้รุ่นพี่คือโชว์พลังกันเต็มที่มีเซอร์ไพรส์ให้ดูด้วย
อืม อ่าวันนี้ต้องติดตามนะฮะ
ต้องติดตามนะคะ ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวการเข้าไปครั้งนี้เนี่ย10 ปีของเราบอสเราจัดใหญ่แน่ๆ แอบกระซิบค่ะเมื่อเช้า รู้ไหมว่าผลโหวตเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
นั่งคุยกันเกือบ3 ล้าน
อ๋อ my god คุณผู้ชมเยอะมากโอ้เยอะมาก3 ล้าน
เกือบ 3 ล้านบาทนะทุกคน ใช่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้ Popular Vote
ได้เลย
สนุกแน่นอนค่ะ
มาพูดถึงในวงการบันเทิงบ้างของพัชชาช่วงนี้ทำอะไรบ้างฮะ
ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะที่ on air อยู่นะคะ ทางช่องวัน 31ก็
อืม
ละครเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยตอนเวลา1 ทุ่มตรงนะคะ เล่นเป็นเพลงพินนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ได้เลย ฝากให้คุณผู้ชมติดตามไอจีได้เลยไม่เป็นไรแต่ติดตามไอจีได้เลยค่ะติดตามไอจี
ได้ค่ะยังไงก็ฝากติดตาม IG พัชชาด้วยนะคะพัชชา 911 ค่ะ แล้วก็รองอันดับ2 Miss Grand Thailand ตลอดไปนะคะ
อ่าสาวๆที่อยากมาประกวดมิสแกรนด์เนี่ยในปีถัดไปเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
การเตรียมตัวไม่ยากค่ะ ให้เรียนรู้จากรุ่นที่ผ่านมา มันจะมี ข้อมูลต่างๆ คอยบอกอยู่แล้วว่าคุณควรปฏิบัติตัวยังไง
อืม
ควรหาข้อมูลแบบไหนในการเข้ามาเป็น Miss Grand Thailand ต้องเป็นผู้หญิงที่เก่ง ฉลาด หุ่นดี มีสมอง และที่สำคัญต้องไวทุกเหตุการณ์
ได้เลยมันมีประเด็นนางงามออกมาอันหนึ่ง
ค่ะ
ชุดว่ายน้ำกับการประกวดนางงามในส่วนตัวของพัชชามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
ในส่วนของประธานนะคะ การใส่ชุดว่ายน้ำขึ้นประกวดเวทีนางงามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเขาทำมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วถูกต้องไหมคะ
อืม
ถ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็คงเป็นการที่เปลี่ยนแปลงในรูปแบบชุด หรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงทางด้านทัศนคติ ให้มองในมุมนี้ให้มันสวยงามดีกว่า
เออ
ถ้าประกวดนางงามไม่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วจะให้ไปใส่ชุดอะไรดี
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะเพราะว่าเวที Miss Grand Thailand เนี่ยใส่ทั้งชุดไทยชุดว่ายน้ำชุดราตรีชุดกีฬามีทุกชุดค่ะ
อืม ได้เลยขอบคุณแฟนๆนางงามที่คอย support มิสแกรนด์อีกครั้งหนึ่ง
ก็ขอขอบคุณแฟนนางงามทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูพวกเรานะคะ องค์กร Miss Grand จะผลิตนางงามทุกคนอย่างมีคุณภาพ ยังไงก็ขอให้ติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมพวกเราปี 2020 นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ แล้วก็รักองค์กร Miss Grand เป็นนานๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณพัชชามากค่ะ บ๊ายบาย